สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดี FC ของมหาเฮงของเกียบ
อืม ครับผม
นะครับเนาะปอสอยพารวยผัวถอพารวยครับอยู่ซี่ครับผม
อืมโอ้ยมอเลยเด้อมอเลยเด้อเป็นจังไดแนวทาง
แนวทางของปู่ดำแม่นบ่
ของปู่ดำแล้วโคตรรอดนี่เนี่ย
คนรอดทั่วประเทศ
หายไปโดนแล้วว่าซั่นเด้
โอ
ทีมงานทางช่องแล้วบ่เห็นจักเที่ย
้ นี่
อืม
เอา บาทนี้ละ
จะได้ร่ำรวยนำบ่
ปู่ดำเพิ่นกะ มื้อนั้นเนาะแม่เฮียงอันนี้ขอเราแทนแม่เฮียงนะครับเด้อ FC ครับผมเพราะว่า แม่เฮียงเพิ่นบ่ว่างนะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เล่าให้ฟังแล้วก็เลยจำได้แน่บ่ได้แน่ก็ขอโทษขออภัยถ้าบ่ตรงปกปานใดก็ได้
อืม คันเราบ่เหมือนเพิ่น
ครับบ่เหมือนเพิ่นบ่คือเพิ่นเนาะครับเนาะ
อืม
เพิ่นเล่าให้ฟังมื้อนั้นเนาะครับเนาะเพิ่นว่าวันที่ 25ที่ออกคลิปมาดูๆคือมี2
อ่า
5มามี2 5มีอีหยังในหลายจำบ่ได้ปานใด เพิ่นว่าสิจับฉลาก ชิงกัน บอก เลข3ตัว
โอ
นะครับเนาะ
้ อืม
ของ งวดวันที่2พฤษภาคม2567เพิ่นก็เตรียมการไว้ตั้งแต่วันที่24พุ่นล่ะครับพี่ซี่ครับ
อ่า
เอาทอง คนละ7ตะกร้าไปร่วมกันไว้แล้วเรียบร้อยกับปูขาวเพราะว่าเพิ่นสิชิงกันบอกเลข3ตัว
อืม
ให้กับ FC ทุกท่านทุกคน เพิ่นเอาร่วมกันไว้เรียบร้อยแล้วบาดนี้เพิ่นให้แม่ใบ แม่ใบนี่เป็นผู้อุปถากของปู่ดำครับ ให้แม่ใบเป็นผู้เขียนปู่ขาวก็มาบอกแม่ใบ เขียนเลขลงไป ใส่อัน ในไหไว้
ครับผม
แล้วก็ปู่ดำก็มาบอกแม่ใบให้แม่ใบผมคนเขียนเลขใส่ในไหไว้ เขียนใส่เบิด
อืม
ทุกคนแล้วของปู่ขาวเพิ่นเขียนใส่ไว้หั่นคือ จำได้ เข้าๆเนาะครับเนาะก็เพิ่นเขียนใส่ไว้คือมี2 4กับอัน อีหยังตัวหนึ่งหั่น3ตัวนะครับพี่ครับ
อืม
แต่ว่าของปู่ดำนี่จำได้เพราะว่าเพิ่นบอกให้ฟังครับ
ครับผม
ปู่ดำเพิ่นเขียนไว้คือ665กับ
อืม
24แต่ว่าเลข2ตัวตรงกันกับของปู่ขาว แล้วก็เขียนใบว่างเขียนใบว่างคล้ายๆเขาสิเขียนจกสลากหั่นล่ะ
ครับผม
เพิ่นก็เขียนว่าใบนี้บ่มีหยังว่างเป่าใบนี้บ่มีหยังว่างเป่าสินะเขียนไว้ผู้ละ 4-5 ใบ บาดนี้ฮอดวันที่25มา
อืม ครับ
ไผสิได้เป็นคนจกสลาก
อ่า
เอาเลข3ตัวให้กับ FC ทุกท่านทุกคน เพิ่นก็อันมาวันที่25เพิ่นก็ไปจับสลากเนาะครับเนาะเพิ่นจับไม้สั้นไม้ยาวคือเฮานี่แหละครับ FC ครับผม้
โอ ก็คือเสียงดวงเสียงอ่า
เสี่ยงดวงผู้ใดให้ผู้ใดจับไม้ยาวได้ผู้นั้นสิเป็นผู้จก
อืม
เอาตัวเลขขึ้นมาว่าซั่นว่า
ครับผม
แต่ว่าสิได้ตัวใดก็ขึ้นอยู่กับ ผู้จกว่าซั่นว่าผู้เอาว่าซั่น
อืม
บาดนี้ เฮ็ด2อันแม่ใบเพิ่นนั่นเป็นอุปถากเพิ่นน่ะเฮ็ดไม้มา2อัน
อ่า มีสัตว์งับย่างแค่นั้น
มีสันกับยาวแค่นั้น
อ่า
โอ้มัน
ฮะ
มีสามอัน
โอ้มีสามไม้
มีสามไม้คือไม้สั้นไม้ยาวไม้กลาง
โอ้
บาดนี้ ปู่ขาว จับก่อน
ครับ
จับก่อนขึ้นมาบ่ทันหูสั้นหูยาว
อ่า
บาดนี้ปู่ดำดึงไม้ออกมาอีก
อันที่สอง
อันที่สองปู่ดำได้ไม้ยาว
อ่า
เอามาเทียบใส่กันปู่ขาวได้ไม้สั้น
ครับผม
ปู่ดำได้ไม้ยาว
อ่า
ปู่ดำก็เลยเป็นผู้ จกฉลาก เอาตัวเลขขึ้นมา
อืม
นะครับเนาะตอนนั้นเพิ่นจับฉลากแล้ว บัดนี้ ปู่ดำก็เลยไปจกฉลากปุ๊บขึ้นมาได้เลขขึ้นมาปุ๊บ
อ่า
เอาขึ้นมาให้ FC นะครับเนาะเพิ่นว่า
อ่า
665
เอา
24
อืม
เป็นของปู่ดำจับได้ของเจ้าของขึ้นมาครับ
โอ้
ปู่ขาวก็เลยว่าเอ้าบัดนี้ว่าสันสิเอาคือกันแล้วว่าสันไปจับที่หลังหมู่นะครับว่าปู่ขาว
อืม
พอไปจกจากในไหขึ้นมา เอาขึ้นมาเปิดเบิ่ง ว่างเปล่าว่าสั่นกระดาษใบนั้นนะ
โอ้แปลนเออเติร์ด
แผ่นเถิดว่ามีตัวเลข
<laughs> ก็คือ เพิ่นบ่ให้แล้ว
เพิ่นบ่ให้เพิ่นให้ของปู่ดำคนเดียวให้ตัวเดีย้วของปู่ดำคือ
แม่นบ่ โอ อืม
665แล้วก็24พอได้เลขเรียบร้อยแล้วปุ๊บปู่ดำก็ฟ้าวไปหาแม่เฮียง
ครับ
ครับ ฟ้าวไปหาแม่เฮียงสิไปบอกแม่เฮียงว่าท่านว่าจับ
โอ้
พอจับได้เลขตัวนี้ว่าท่านว่า
อืม
อันนี้ตามคำเพิ่นเล่าให้ฟังเลยครับเด้อเอาก็มาถ่ายทอดคำเว้าเอาไว้ให้ FC ฟังอีกทีนึง
ครับ
นะครับเนาะก็สิละเอียดบ่ละเอียดก็ ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ
อ่า
ปู่ดำมาหาแม่เฮียงก็ว่าเฮียงเฮียงว่าท่านว่า
เออ
อันพ่อมาแล้วว่าท่านจับเลขได้แล้วว่าท่านว่า แล้วก็พ่อก็เอาของมาให้อีหลาพ่อว่าท่าน ครับ
อืม
ได้ตัวไหนล่ะพ่อว่าท่านว่าทั้งแม่เฮียงทำได้665 กับ24ครับ FC ครับแต่ว่ากะกลับมาด้วยครับเนาะ
ครับ ครับผม อ่า
มันอาจจะเป็น695ก็ได้
อ่า
2442กลับเอาน้ำ
หรือจะ995ก็ได้
แมนเป็น995ก็ได้6 6 6 5 9 9 5 695สิก็ได้ครับพี่ครับ
อ่า ครับผม
ให้กลับเอานะครับเนาะบ้านนี้เอาพอมีของรางวัลมาให้พ่อมาสั่นว่า
อืม อ่า
เอาลูกแก้วมาให้อีก ให้ไม่เฮี้ยงอีก3หน่วย
อืม
ครับ เอามือมาสั่นว่าท่านปู่ดำก็จับไว้จังซี่เนาะ
อืม อ่า
จับลูกแก้วจังซี่ เอามือมาเอามือมาสั่นใส่ไปใส่มาสิบาดนี้ไม่เฮี้ยงเพิ่นไปซองเห็นมานี่
ครับ
พ่ออยู่นิ่งๆแน่มันจะเตียงไหนเห็นเลขอยู่ในลูกแก้วว่าสั่นว่า
อ่า
เอาเห็นเลขตัวไหนแล้วว่าสั่นว่าอยู่ดีๆจะตีงว่าสั่นว่าอยู่นิ่งๆว่าสั่นว่าอย่าใส่ไปใส่มาหลายว่าสั่น
อืม
ปู่ขาวเพิ่นก็จับใส่ไปใส่มาสิเนาะครับเนาะใส่ไปจังซี่ละ
อ่า
เอาตัวไหนมึงไว้ตัวไหนสั่นน่ะบัดไปเฮี้ยงเห็นปุ๊บ 942
อืม
นะครับเลขอยู่ในลูกแก้ว942
ครับผมเอา กับตัวเดียวกันต้น
ตัวเดียวกันบัดนี้ได้ถามถุงเงินว่าถุงเงินเห็นตัวใดบักลาท่านว่า ถุงเงินก็เห็น942คือกันแม่ว่าท่านว่าถุงเงินบอกกับแม่เฮียงเนาะครับเนาะเห็น942คือกันท่านว่า
อืม
บัดนี้ ยายใบมากยายใบกับมานํกัน เลยถามว่ายายเห็นตัวใดยายท่านอันยายก็เห็น942คือกันว่าท่านว่า เห็นว่าเห็นเบิดบัดนี้ปู่ดำเลยถามมันแม่นบ่ล่ะลูกเบิ่งคักๆเด้อท่านว่าเพิ่นก็ซ้ายไปซ้ายมาจังซี่ล่ะ
ครับผม อืม
จับลูกซ้ายไปแม่นว่าท่านว่าเอ้ามันก็แม่นก็แม่นตัวว่าท่านว่าเอ้า
อืม
อันตัวที่พ่ออัน จับได้เห็นเด้อท่านว่า
อ่า
มันก็มีโอกาสเป็นได้คือกันหมดแล้วว่าท่านมันมีจักรางวัลแล้วว่าท่านว่า
โอ้
เลขหน้าเลขท้ายเลขหลังมันก็มีเบิดว่าท่านว่า
อ่า
แต่ว่ามันบ่ทันได้นิ่งเด้อลูกว่าท่านทางปู่ดำว่าบ่ทันได้นิ่ง
เฮ้อ เอาถ้าได้ยินอยี่ติ
ท่านได้นิ่งอยู่
ว้า
เพราะว่ามันส่ายไปคือยังลูกแก้วจังซี่นะ
โอ
มันสิขยับไปข้ยับมาจังซี่มันบ่นิ่งปู่พ่อก็พยายามเฮ็ดให้มันนิ่งอยู่
อืม
แต่ว่ามันบ่นิ่งว่าท่านว่า มันมีตัวใดตัวหนึงล่ะมันบ่นิ่งอยู่นี่แล้วว่าท่านว่า
อืม อ
จักืสิเป็น942บ่คือ249บ่คือสิเป็น 665บ่แต่ว่า42นี่ย้ำสองเทื่อ
ม อืม อ่า
ของปูขาวเพิ่นก็เขียน 42ของปู่ดำเพิ่นก็เขียน
ครับ อ่า
42เลขอยู่ในลูกแก้วก็เห็น942 แต่ว่าของปู่ดำ3ตัวคือ 665เพิ่นก็มาเว้าให้ฟังมายามใดปุ๊บเพิ่นก็มาเว้าเด้
อ่า ครับ
มาเว้าแต่เรื่องนี่ล่ะลูกแก้วกับอันเลขตัวนี้ล่ะ
อืม อืม
มื้อนึงนะครับ หลังจากหันมาเพิ่นกลับมาอีกเด้
ครับ
กลับมาอีก มาหาแม่เฮียงอีกคือเก่าครับ
อืม
เพิ่นว่าอีหลาอีหลาซั่นว่าซื้อเอา42ตัวเดียวหั่นละว่าซั่นว่า
โอ้
ซื้อเอา42ตัวเดียวหั่นละว่าซั่น
อืม
ตัวอื่นก็กันไว้จักหน่อยว่าซั่นว่า
เออคือเน้นตัวนี้เลย
คือเน้น42วันนี้
อืม
429หั่น
อ่า
ก็อย่าลืมตัดเหรียญ2ตัวนำเด้อครับ FC ครับ
ครับผม
เพราะว่า บ่ได้คือกันแม่นบ่ล่ะ
อืม
มันอาจจะเป็น3ตัวบนก็ได้อาจจะเป็น2ตัวล่างก็ได้
อ่า
<coughs> แต่ส่วนหลายนะครับ FC ครับผม
อืม
ให้เน้น2ตัว
ครับผม
ที่แม่เฮียงเพิ่นได้เงินแสนเงินล้าน
อ่า
เพิ่นเน้นแค่2ตัวเท่านั้น
เพิ่นซื้อเพิ่นมีโชคแค่สองตัว
ครับ เพิ่นมีโชคแค่2ตัวเพราะว่าเลขปู่นี่สิเน้น2ตัว
อืม
เพิ่นว่า3ตัวอยู่แต่ว่ามีหยังเพิ่นไปตัดเอาเบิด
ครับผม
ไปตัดเอา2ตัวตัดเอาเบิด
อ่า เป็น94เป็น 92เป็น42
ครับ ครับเป็นได้เบิดนะครับเนาะแล้วก็6556 6996
อ่า นั่น อืม
มีกะ656 6996แม่นบ่
ครับ
แล้วก็มี 4224แล้วก็มี
อืม
2992 9449มันก็สิมีแค่นั้น
ครับ
แต่ว่าตัดเลขสองตัวเพิ่นในได้หลายหั่นครับพี่ครับ บางคนก็ว่าโอ้ยว่าซั่นแม่เฮียงคือเว้าหลายตัวแท้มันบ่หลายตัว
อา
มันสลับไปสลับมามันคือเลขหลายตัวที่จริงมันเป็นเลขตัวเดียวหั่นล่ะแต่ว่าก็อย่าลืมเลขตัวเก่าเด้อล่ะครับพี่ครับ
อา อืม มันตัวใด
903เด้
โอ้ตะตองวด
แต่ต้องงวดพุ่นน่ะ
อืมๆๆเอากันไว้จักหน่อยพี่น้อง
เห็นว่าอัน719 พากันลืมตั้งแต่ต่องวดพุ่นน่ะ
อา อ
บัดมาโค้งสุดท้ายก็เห็นอยู่เขียนอยู่เห็นว่าเอาจักคนว่าซั่นว่าบ่ตัดเลข2ตัวเอาแต่3ตัวว่าซั่นว่าบ่ว่าแต่
ื ม
FC เอา3ตัวเขาไว้ก็เอา3ตัวคือกัน
เอาพี่น้อง
ก็มีเมียนเท่าแต่3ตัวล่ะครับพี่ครับ
อืม
เพราะว่าเฮาความโลภมันมีทุกคนเนาะครับเนาะผู้นั่งอยู่นี่แห่งโลภหลาย
<chuckles>
<laughs> อยากได้แข็งๆอยากได้หลายคือกันครับพี่ครับผม
อืม อา อืม
แต่ว่าตัวเลขก็มีโอกาสเข้าได้ทุกตัว ตัวเลขก็มีโอกาสลดได้ทุกตัวเช่นกันครับพี่ครับ
อืม ครับผม
เพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้จริงปู่เพิ่นเว้าบอกตรงๆบ่ได้เด้
อืม
เพิ่นก็บอกบังไปบังมาบังไปบังมาอยู่หั่นล่ะเพราะว่าคันเพิ่นบอกตรงๆเพิ่นว่าบารมีเพิ่นลด
ครับ
เพิ่นก็เลยบังหน่อยบังหลายอยู่หั่นล่ะ บ่ได้บังนิดๆกับบังหน่อยๆอยู่เพราะมันแต่ว่าตัวคือย้ำคือ42
อา
24นั่นล่ะ
42นี่คือ แม่เฮียงเพิ่น
แม่น
มักพร้อมปู่มาให้พร้อม
แม่น เมื่อเพิ่นมักความแต่ไม่มีเฮียงเพิ่นบ่แม่นมักคำนี้เด้19เพิ่นก็เอาดิ
โอ้
เพิ่นซื้อไว้เบิดดิ
อา
17 19 14เนี่ย
หนึ่ง เลขกุมารทองเนาะที่ว่าเพิ่นว่า
เลขกุมารทองถุงเงินเพิ่น เพิ่นว่าคันถุงเงินมาย้ำปุ๊บนี่เพิ่นสิเอาไว้เบิด
อา
เพราะว่างวดที่แล้วนี่
อืม
เพิ่นก็หนักหลายคือกันคือ
อืม
17คือกันครับพี่ครับ
อา
ผู้ใดก็หนัก17เบิด บัด17 97เพิ่นบ่เอา เอาแต่17 19ก็บ่เอา
อืม
งวดนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อ19คือกันครับพี่เพิ่นเอาไว้เบิด
อืม
พอไว้ก็เอาไว้คือกันนี่ดอกแต่ว่าบ่เงินบ่หลายเอาน้อยๆพอได้ฟังครับพี่ครับผม
พอได้เฮนำเพิ่น
พอได้เฮนะเพิ่นแต่ว่า14นี่ก็10ใบเท่านั้นละบ่หลาย
โอ้
14 41กลับบ่ซั่นกลับไปใบเดียว <laughs> คันออก41มาก็ได้เฮอยู่ดอกครับ
อืม
FC ครับผม
อืม
อันนี้ก็คือตัวเลขของ
อา เอา
แม่เฮียงปู่ดำครับพี่ครับผม
แม่เฮียงกับปู่ดำล่ะพี่น้องเนาะ
มีเฮียงปู่ดำเดียวกันครับผม
เพราะว่าแต่ละพี่น้องก็ไปเข้าไปเบิ่งเอาเนาะสำหรับของตัวเลขแม่เฮียง
ครับผม ครับ
อันนี้ คร่าว
แม่เฮียงเป็นผู้สื่อสารมาจากปู่ดำพอไว้ก็เป็นผู้
ๆอา
นำข้อเว้ามาพิจารณา
อา อื
ให้ FC พิจารณาเบิ่งอีกทีนึง
ม ครับ
แต่ว่าเฮาก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ FC ครับผมเพราะว่า
อืม
บ่มีผู้ใดฮู้จักคนดอกครับ
อา
ถ้าเพิ่นฮู้เพิ่นให้ตัวเดียวโลดครับพี่ครับหรือว่าเทพไทยเพิ่นฮู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นฮู้แต่ว่าเพิ่นให้บ่ได้เพิ่นก็เลยบังไว้
อา อืม
คือเพิ่นให้แรกๆปุ๊บโตเดียวโคโลเห็นบ่
ครับ อืม
ได้เลย
อา
มาเปิดหัวครั้งแรกปุ๊บก็ได้17
อืม
19 คือถุงเงินมานะครับ14 ตัวเดียว
อืม ครับ อืม
คลิปแรกนี่ปุ๊บนี่14ของถุงเงินมากับ19อีกครับพี่ครับ
อ่า ตะกี้เจ้
แต่กี้
อืม
บาดนี้พอออกคลิปหลายๆปุ๊บก็สิไล่ไปเรื่อยๆตัว
อ่า เฝ้าเอาเนาะตามที่จริง
ฟ้าเอาคันได้ยินครั้งแรกปุ๊บเนี่ยฟ้าเอาได้รวด
อ่า ปู่ดำก็เพิ่งมาเป็นรอบท่สองนั่นก็เฝ้าเอาพี่น้อง
รอบที่สองี ก็ฟ้าเอา
เฝ้าเอาเด้อ
ครับ
อ่า
เพราะว่าเพิ่นจับสลากแข่งขันกัน แต่ว่าเพิ่นได้เลยนะครับเด้ออย่าลืมทอง14ตะกร้า
โอ้
คนละ7ตะกร้ารวมกันเป็น4ตะกร้าเห็นบ่งวดก่อนนี่คนละ4ตะกร้าเป็น8ตะกร้า8 9บ่ครับพี่ครับผม
อ่า แต่มีแต่คลิปเบื้องต้นพุ่นเนาะแต่ต้นงวดเด้อพี่น้องเด้อคลิปนั่นเด้อ
แม่น ครับแล้วก็อันนี้อีกคือกันครับคนละ7ตะกร้าก็เว้ามาตั้งแต่ต่องวด
อืม
นะครับว่าต่องวดร่วมกันกับ14ตะกร้า
ครับผม
ก็เลยเอา14ไปหลายเพราะหยังเพราะว่า
อ่า
ย่านมันผิดพลาดคืองวดที่แล้ว <laughs> งวดนี้ก็เลยเอาไว้
อ่า
ก่อนแข็งๆเลยครับ FC ครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามชมคลิปตั้งแต่แรกๆจนจบนะครับเนาะ
อืม ครับผม
ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับก็ขอบคุณในแนวทางจากพ่อไสวครับผมเนาะกับสำหรับตัวเลขแม่เฮียงปู่ดำครับผม
ครับ ครับ ครับผม